สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีนาคราชที่อยู่ในกระถางใหญ่ๆนะคะ หลังจากที่ถูกฝนใหม่ เนาะ สวยงามมากทุกคน สวยจริงๆค่ะ สีแดง สดใสพี่ภรณ์ปลูกสลับกับ กวนอิมนะคะทุกคน ค่ะกวนอิมแหละแต่ใบสั้นเนาะพออยู่ด้วยกันเขาจะงำกันหรือเปล่าคะ พี่ภรณ์ก็ลองเอาใส่ด้วยกันนะคะอยู่ในกระถางเดียวกันมีกวนอิมกับ นาคราช สวยมากเลยกรแน่นๆทุกคน นะคะ ผู้ออกดอกก็มี นู่นทุกคน ใส่แน่นมากหนูกำลังงอกก็มีนะคะ กำลังงอกก็มี หลังจากที่ผ่าน ยุบใบลงหัวเนาะ ค่ะก็กำลังขึ้นใหม่ สวยงามมากนะคะ สวยจริงๆทุกคน นี่คือนาคราชกับกวนอิมนะคะ มาดูปีกกินรีพี่ภรณ์ นะคะ สวยมากดูก้านใบเขาขึ้นนะทุกคน ดูใบเขา ถูกฝน นะคะ ขึ้นยังไม่หมดนะ โอ้ยใบใหญ่ก้านขึ้นสูงจัดขึ้นมาเลยทุกคน ฟอร์มยังไม่เต็มเท่าไหร่นะคะค่ะ เนี่ยต้นนี้กำลังขึ้นยอดใหญ่มาก ถ้าฟอร์มเต็มนี้ก็จะเต็มกระถางนี้พอดีค่ะ สวยนี่คือกระถางใหญ่ มาดูกอนี้ทุกคน กระถางนี้เนาะพี่ภรณ์เอาหัวรวมๆกัน นี่ต้นนี้นาคราช ต้นนี้ง้าวกวนอูนะคะทุกคนง้าวกวนอูเขาก็จะมีจุดแดงๆแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็ชันๆขึ้นแบบนี้นะคะ นี่คือง้าวกวนอู นี่นาคราชนะคะ สวยมาก มาดูหงเหินพี่ภรณ์ใส่กระถางใหญ่ บอน บ้านๆเลี้ยงนอกตู้ก็จะได้แบบนี้เลยทุกคนเราก็จะใส่กระถางใหญ่เป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่ขนาดของพี่ภรณ์นี่ยังไม่เต็ม ค่ะฟอร์มยังไม่เต็มกระถางเท่าไหร่ดีนะคะ โอ้กระถางนี้มีเพชรพันล้านด้วย คือพี่ภรณ์เอาหัวเขามาลงเนาะเอาลงเพาะไว้ค่ะ ดูปีกกินรีกอนี้ทุกคน สวยมาก สวยจริง พี่ภรก็เอาหัวเขาปักลงเนาะ ดูนะคะ ดู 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 ดูก้านใบเขาทุกคน สวยจริง อันนี้คือไม้จอมพี่ภรนะคะ ทุกคน คือไม้จอม พี่ภรก็ตัดหัวไปทำจำนวนที่แบ่งปันเพื่อนๆ เนี่ย ดูแม่เขา แม่เขาจะสวยมาก ใหญ่มาก ดูก้านใบเขาแข็งแรงมากเลยทุกคน โอ้ ดูทุกวัน ชอบทุกวัน ดูใบเขาทุกคน ดู ดู ปีกินรีกอนี้สวยมาก ใบใหญ่ ก้านใบแข็งแรง พี่ภรจะหาไม้ค้ำไหมเนี่ย สวยมากนะทุกคน ดูใบเขา สวย สวย สวยจริง ดูก่อนนู้น ถ้าไม่ใช่บอนบ้านๆเนี่ย เราจะมาเลี้ยงนอกตู้ทำกระถางใหญ่ๆ กอใหญ่ๆ แบบนี้ไม่ได้นะทุกคน ก็จะอยู่แบบไม่สวยค่ะ อยู่แบบไม่สวย อันนี้เขาอยู่แบบเย้ยฟ้าท้าดินเลยนะคะ ดู ดูทุกคน ดูก้านใบเขา ดูของพี่ภรก่อนนั้นนะ ขึ้นหน่อ ขึ้นหน่อ ขึ้นยอด ค่ะ สวยมาก สวยมาก กอนี้นางไหมนะคะทุกคน ฟอร์มกอ สวย สวยมาก พี่ภรอัปเดตบอนฟอร์มกอนะคะ ค่ะ ขนาดขึ้นยังไม่เต็มฟอร์มนะทุกคน พี่ภรกล่าวว่าจะให้เขาขึ้นเต็มฟอร์มแล้วถึงจะทำคลิปให้เพื่อนๆดู แต่ก็อดไม่ได้ เขาสวยมากนะคะ แต่ก็อดไม่ได้ก็เลยทำก่อนเลย ขนาดยังไม่เต็มฟอร์มนะคะ ถ้าเต็มฟอร์มนี่ก็จะได้กระถางใหญ่สวดบึ้มกึ้มเลย <laughs> ใช่ไหมคะ ค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนมาเพื่อหายคิดถึงเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะ โซนกระถางใหญ่พี่ภรนะคะ ขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะคะทุกคน เมื่อเห็นบอนสวยงามนี้เราก็สุขใจแล้ว เนี่ยสวยจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาก่อน โชคดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ